ถึงแล้วโว้ยขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริปตูดเหล็กขี่เวฟวันเดียว 800 กิโลเมตรไปกับนนทบุรี มาที่นี่ครับบุรีรัมย์เพื่อมากินอาหารตามสั่งร้านเด็ดและมาชวนเพื่อนเราไปขี่เวฟเที่ยวลาวกัมพูชา มารอดูกันนะครับว่าอาหารที่บอลจะมากินอร่อยอลังการแค่ไหน และเพื่อนเราที่จะชวนไปขี่เวฟที่ลาวกัมพูชาจะเป็นใครค่าน้ำมันจะกี่บาทและเราจะกลับถึงนนทบุรีกี่ทุ่มไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุย ฟ้าครึ้มนะทุกคนฝนใกล้จะตกแล้วเดี๋ยวเรารีบไปหวดกันดีกว่านะเผื่อข้างหน้านะฝนไม่ลงซึ่งวันนี้เราจะทำภารกิจตูดเหล็กครับหวดรวดเดียวจากนนทบุรี 400 กิโลเมตรรวดเดียวไปยังบุรีรัมย์นะเพื่อไปกินร้านอาหารตามสั่งเมนูเด็ดนะที่อยู่ใกล้สนามช้างอารีนานะครับแล้วก็หวดกลับมาเลยนะรวมระยะทางวันนี้ 800 กิโลเมตรมาดูว่าค่าน้ำมันเท่าไหร่นะฮะแล้วก็อาจจะถึงบ้านกี่ทุ่มนะและที่สำคัญไฮไลท์ก็คือเราจะนัดเพื่อนคนหนึ่งนะชวนกันไปขี่เวฟเที่ยวลาวกัมพูชาและเวียดนามอ่ะไปครับลุยกันดีกว่าตอนนี้ฝนจะมาแล้วครับผมลุย 6:30นะฮะฝนตกลงมาให้ความชุ่มฉ่ำกันแต่วันเลย วันนี้นะฮะเรามีสิทธิ์นะฮะเปียกแต่เปียกก็บ่ยั่นนะเปียกแห้งเปียกแห้งเอาวะนัดเพื่อนไว้แล้วด้วยนะแล้วความอยากกินอาหารตามสั่งเดี๋ยวมาดูนะว่าจะคุ้มค่าแค่ไหน
Starlight, it got
รถจะเยอะไปไหนครับเนี่ย
for the night. End of my
เข้าสู่ถนนสายหลักมุ่งหน้าไปสระบุรี
break of dawn to get back my
8 โมงเข้าเขตสระบุรีแล้วจ้าไปลุยกันต่อ
go real fast, and I fulfill your fantasies at the break of the morning.
ว้าวขุนเขาและสายหมอก9 โมงแล้วจ้าเข้าสู่ปากช่องประตูสู่อีสานไปกันต่อ
Reckless, I love holding hands with my
95 เต็มถังครับผม ถังหนึ่งของเราก็วิ่งได้200 กว่าโลเลยนะทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่ในปากช่องนะฮะนี่ครับเติมได้เลยฮะใส่รูนี้150 บาทนะทุกคนเติมน้ำมันให้รถแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมันให้คนด้วยนะคนไม่ไหวฮะตอนนี้9 โมงกว่าแล้วยังไม่ได้กินเลยขอบคุณมากครับพี่ มีร้านไทยเด็ดด้วยทุกคนนี่แหละครับ PTT Station นะมีทั้งร้านกาแฟนะห้องน้ำที่สะอาดร้านค้ามากมายและนอกเหนือจากนั้นนะครับทุกคน PTT Station เขายังมีการจัดสรรพื้นที่นะฮะเพื่อให้ได้กระจายสินค้าเด็ดของชุมชนผ่านร้านไทยเด็ดแบบนี้เลยฮะและตอนนี้มีหลากหลาย PTT Station มากนะที่มีร้านมุมไทยเด็ดแบบนี้ฮะกระจายอยู่นะตรงนี้มีแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูสินค้านะมาช่วยอุดหนุนชุมชน และมาดูว่ามีสินค้าอะไรดีสินค้าอะไรเด็ดน่าสนใจบ้างแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอกินมื้อเช้าให้หมดไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับผม ก็เข้ามาในร้านบรรยากาศโอโถงนะมีสินค้าโอท็อปมากมายนี่พนักงานก็น่ารักด้วยนะฮะและด้านนี้ที่เห็นนะฮะก็เป็นสินค้านะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการไทยเด็ดนะขนมต่างๆหน้าตาน่ากินมากนะฮะได้ผ่านการคัดสรรพัฒนาทั้งบรรจุภัณฑ์นะคุณภาพและรสชาตินะครับจนสุดท้ายได้รับเลือกนะให้เป็นสินค้านะครับในกลุ่มโครงการไทยเด็ดของ OR เพื่อที่เขาเนี่ยฮะจะได้เข้ามาสนับสนุนนะครับทำให้ชุมชนได้มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นผ่านการประชาสัมพันธ์แม่เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะและยังช่วยจัดหาสถานที่ขายวางจำหน่ายด้วยนะจนสุดท้ายนะครับทำให้ก่อเกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นไหลกลับไปหาชุมชนนะทำให้ชุมชนเนี่ยที่ได้ผลิตสินค้าไทยเด็ดที่มีคุณภาพนะฮะก็มีความกินดีอยู่ดีมากขึ้นแม่เราในฐานะผู้บริโภคนะก็ภูมิใจนะครับที่ได้ช่วยสนับสนุนสินค้าของชุมชนว่าแล้วนะเดี๋ยวเราก็อุดหนุนไปสักหน่อยนะอันนี้เป็นขนมปั้นขิบนะครับตราน้องหนึ่งหน้าตาน่ากินอร่อยมากเดี๋ยวเราเอาไปฝากเพื่อนเราที่บุรีรัมย์ด้วยนะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายนะใครผ่านไปผ่านมา PTT Station ไหนที่เขามีมุมไทยเด็ดร้านไทยเด็ดแวะมาอุดหนุนสนับสนุนชุมชนได้และของเขาดีมีคุณภาพแน่นอนครับผมได้ของกินของฝากเพื่อนเราก็ไปลุยกันต่อครับผม ไปกันต่อครับทุกคนยังเหลืออีก220 โล ลุย
This I'll become can't catch me. I'm going fast, and I fulfill your fantasies at the break of the morning.
ถ้าง่วงให้จอดพักแล้วถ้าเธอน่ารักจะให้จอดตรงไหนว่าแล้วก็ไปกันต่อทางแยกเข้าสู่บุรีรัมย์เราจะถึงที่หมายก่อนหรือฝนจะตกใส่หัวเราก่อนมาลุ้นกัน เที่ยงครึ่งเข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์แล้วจ้าแต่ห่างตัวเมืองอีกเกือบ100 โลไปฮะไปกันต่อ
Shooting star, shooting star. Jump to the seventh heaven in one go.
ถึงแล้วโว้ยโอ้โหเมื่อยตู ดเมื่อยก้นทุกคน เราก็ออกมาจากนนทบุรีนะตั้งแต่ตอน 6:30 นนะซึ่งตอนนี้นะครับบ่าย 2หน่อยๆแล้วนะใช้ระยะเวลาการขับขี่เนี่ยครับถึงประมาณ7ชั่วโมงกว่าและแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองบุรีรัมย์และด้านหลังเราก็คือสนามช้างอารีนาทันเดอร์โดมนั่นเองนะทุกคนแต่เราไม่ได้มาดูฟุตบอลนะเราจะหวดมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะกินร้านตามสั่งที่คิดถึงนะเมนูเขาอร่อยมากและให้โคตรเยอะเลยทุกคนเนี่ยฮะอยู่ข้างๆกับ PTT Station ดังนั้นถ้าใครมาเที่ยวชมที่นี่นะฮะก็แวะไปกินได้จะน่ากินจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวบอลจะพาคุณไปชิมฮะและที่สำคัญเราได้นัดเพื่อนเราไว้จะคุยวางแผนนะจะเชื้อเชิญเขาไปเที่ยวประเทศลาวขี่เว็บกันไปนะกัมพูชาด้วยฮะเขาไปรอเราอยู่ที่ร้านแล้วเขาจะเป็นใครอาหารจะอร่อยแค่ไหนไปฮะไปกันต่อ ทุกคนหิวนะฮะทุกคนตอนนี้ตาลายหมดแล้วนะแล้วเราก็มาถึงนะร้านอาหารตามสั่งนะร้านเด็ดนะครับในบุรีรัมย์นะซึ่งเนี่ยฮะอยู่ใกล้ๆกับ PTT Station อย่างที่บอกไปใครมาเที่ยวมาดูฟุตบอลมาดูแข่งรถนะฮะหรือว่ามาบุรีรัมย์ก็ได้นะแวะมาที่นี่เลยฮะชื่อว่าร้านกะเพราต้นคูณนะที่ไม่มีต้นคูณนะทำไมถึงชื่อร้านนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ศักดิ์เจ้าของร้านดีกว่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงจังเลยเนี่ย คนนี้คือ signature ของชื่อร้าน
อันนี้คือแบรนด์ครับเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์นะที่บอกว่าเฮ้ยใครๆก็มาถึงถามแต่ต้นคูณไม่มีต้นคูณ
ใช่ครับใช่ครับ
คือชื่อลูกสาว
ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วพี่ท้องผมปั่นป่วนโอ้โหผัดอะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นกระดูกแก้วครับ
โอ้กระดูกแก้วนะทุกคน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นร้านตามสั่งที่ค่อนข้างอลังการแต่จริงๆเป็นร้านด้วย
เสียงดังนอนอยู่คนกำลังนอน
สวัส ดีนี่คือปานใครติดตามตรงสุรินทร์นะก็จะเจอเขานะ
นี่ครับ หลับอยู่ได้ยินเสียงตื่นเลย
มานานยังเนี่ย
โอ้ผมรอยังไม่ได้กินข้าวเลย
ผมตั้งใจว่าจะมากินที่นี่แล้วผมตั้งใจว่าจะมาชวนคุณไปเที่ยวลาวด้วยขี่เว็บไป
อะไรนะ
เที่ยวลาวกัมพูชาหรือว่าจะไปเวียดนามด้วยว่างไหมเนี่ย
ลาวกัมพูชาเวียดนามพูดเล่นไปเลย
ไม่พูดจริงไม่
ไม่เคยพี่เคยแซวนะผมคิดว่าพี่พูดเล่นอันนี้จริงเหรอ
ผมเบื่อ ผมเบื่อเที่ยวคนเดียวเนี่ยทุกคนเราเคยเกริ่นๆเขาไว้แล้วนะเราไปมาเลสิงคโปร์แล้วคนเนี้ยเที่ยวกันมันสนุกแม่งโดนป่านแกงตลอด
จริงปะเนี่ย
เอ้ยไปเดือนหน้าว่างปะ
เดือนหน้าได้เดือนหน้า
พอได้นะ
ได้
เดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวเราว่ากันแต่ตอนนี้ค่อยคุยก่อนประเด็นนั้นผมหิว
เคลียร์คิวให้เลยเคลียร์คิว
ครับ
มีอะไรมีเนื้อใหญ่ไหม
เนื้อใหญ่มีครับ
เนื้อใหญ่คืออะไรเนื้อใหญ่คืออะไร
เฮ้ยเนื้อใหญ่
กะเพราเนื้อใหญ่สเต็กครับแต่เอามาทำกะเพราในฉบับแขกของกะเพราต้นคูณ
เนื้อสวยๆเลย
รับรองสุกติ่งนะ
ร้านแบบนี้นะเป็นเพิงแบบนี้มีสเต็กแล้วมีทุกอย่างเมนูตั้งแต่ร้านตามสั่งแบบอาหารตามสั่งแบบกะเพราทั่วไปยันอัปเกรดทุกคนอ๋อหมูกรอบที่นี่เหรอพี่
ใช่ครับกรอบ
อุ้ยชิ้นโคตรบักเป้งเลย ทุกคนนี่นะฮะอาหารของเราให้คุ้มค่ากับความอลังการพี่แม่งขี่เว็บหวดมาเกือบ400 โล
ที่อดทนรอกินข้าวตั้งแต่เช้า
เนี่ยแล้วคุณอ่ะวางยาผมพาผมมากินครั้งแรกจนเนี่ยเวลาผมอยากกินผมก็ต้องหวดมาเนี่ยไกลขนาดนี้นะแล้วทุกคนดูฮะไม่น่ากินได้ยังไงอันนี้นะเฮ้ยเมนูโคตรเถื่อนปลาเถื่อน
รอพี่มา ปลาเถื่อน
ปลาเถื่อนแล้วต้องบอกเขาด้วยนะว่าจะเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก
ขุนปลาเถื่อน ใช่
เขาทำตามปริมาณความเผ็ดที่เราอยากกินแล้วเป็นเนื้อโคขุนให้มาอย่างเยอะทุกคนจานเนี่ยฮะคือ120 บาทเนื้อใหญ่ที่บอก
เนื้อใหญ่เนื้อใหญ่กะเพราเนื้อใหญ่
ทำมาจากอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเนื้อสันนอกวากิว
อ๋อเนื้อวากิวเลยนะ
ใช่เนื้อวากิว
อ๋อแต่ว่าใช้เนื้อวากิวโอ้แล้วดูมาก <laughs> ขอชิมหน่อยขี้เหนียวเหรอกับพงกับพี่คนดูโอ้โหทุกคนดูนะฮะโอ้โหดูความฉ่ำนะ <laughs> เฮ้ยอร่อย
ลองกัน
แล้วอันนี้ฮะป่านเขาบอกว่าที่เนี่ยเมนูหมูกรอบหายากมากเขาไม่ค่อยทำทุกคนเพราะเขาใช้ชิ้นใหญ่ๆ
โอ้กี่ปีแล้วอ่ะไม่ทำอ่ะแล้วคนก็มารอกินหมูกรอบคนขับมากินนะแต่บอกไม่ทำ
นะ
ไม่รู้อะไรของเจ้าของร้าน
คือหากินยากแล้วแต่อารมณ์เจ้าของร้าน
เออแล้วแต่อารมณ์
นี่วันนี้เราโทรบอกเขาก่อนว่าเรามาเขาก็เลยทำมาให้กินแล้วปกติไม่มีแบบกับข้าวจะมีราดข้าวเท่านั้นถ้าจะมี
ใช่ใช่จะเป็นราดข้าวถ้าราดข้าวอ่ะ150 บาท
ว่าแล้วก็โซยกันเลยดีกว่านะ ชิ้นบักเป้งอ่ะ กินให้หมดนะเว้ย โอ้ยกราบเนี่ยคุณ
ไม่ได้ให้ฟรี
เอาเหรอแลกกันนะ <laughs> โอเคเนื้อโคขุนป่าเถื่อนก็อร่อยนะทุกคน ทอดกรอบๆแล้วมาผัดนะ
เหมือนเนื้อแดดเดียว มีความเนื้อแดดเดียว
มีทั้งความกรอบความนิ่มนะครับทุกคนไอเนื้อโคขุนป่าเถื่อนเนี่ยคือถ้าหาก ดูแบบเนี้ย350ถ้าดูแต่ตัวเลขอะแพงจานเดียว แต่คือมาแบบเนื้อแบบวากิวแบบอันเบลเลอร์เลย
ใช่แล้วย่างดีมาก
แล้วใช้เวลาทำไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนนี่เรานั่งรอนะช่วงนี้ฮะใส่ใจทำนะประมาณน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ ถ้าคุณอยากกิน มาที่นี่เลยครับ เดี๋ยวเรากินก่อนแล้วเดี๋ยวเราว่าวางแผนทริปลาวกัมพูชากัน ยังอิ่มยังจุกยังเรียบ แต่กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวาน เมื่อกี้ผมไปแวะ
ดีเลย
PTT Station มามีร้านของไทยเด็ดระหว่างทางมาซื้อของมาฝากปานด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
นี่จริงๆอ่ะก็ซื้อมากินเองนั่นแหละเพราะว่าของเขาเนี่ยเอ้ยคุณภาพดีเป็นร้านที่ของชุมชนที่ช่วยสนับสนุน
อะไรเนี่ย เฮ้ย พันกิบ
ปันกิบ
ของโปรดของโปรด
ชอบอยู่ใช่ไหมมี 3 ไส้อ่ะไก่หยองมีไส้ปลาและเห็ดแล้วก็ไส้ปลาเอาอันไหน
ชอบกินชอบกิน โอ้ยไส้ปลา
ไส้ปลานะของผมเอาไก่หยองนะเนี่ยถ้าได้รู้จัก story ของเขานะ story เนี่ยคือน่าสนใจมากเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอเคมา
ขอกินก่อนทำดีมากอ่ะเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ออกแบบ packaging ได้ดีมากเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
นี่ก็อร่อยงั้นเนี่ยถ้ายิ่งได้รู้ story เขานะโอ้โหมันจะยิ่งอร่อยมากขึ้น
เป็นไงพี่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังซึ่งขนมปั้นขิบที่บอลกำลังกินอยู่เนี่ยทุกคนปานเริ่มมาจากคุณแม่เจือที่เป็นคนพัทลุงเลยนะแล้วเขาก็เป็นชาวนารายได้นี่มันไม่มั่นคงก็เลยอยากที่จะหารายได้เสริมเพื่อที่จะส่งให้ลูกๆนะครับได้มีเงินไปเรียนหนังสือสุดท้ายก็ทำขนมปั้นขิบที่เป็นสูตรดั้งเดิมที่ตนเองทำเป็น ปรากฏว่าผลตอบรับดีครับทุกคน จึงมีการจัดตั้งกลุ่มนะทุกคนเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์กับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงกัน โดยใช้แป้งเนี่ยมาจากข้าวสังหยด ซึ่งเป็นข้าวที่เป็นของคนท้องถิ่นตรงนั้นเนี่ยมาโม่จนกลายเป็นแป้ง ซึ่งข้าวสังหยดเนี่ยมีการวิจัยมาแล้วมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ทั้งวิตามิน B1 B2 ธาตุเหล็กและแคลเซียม แล้วแต่กระบวนการผลิตนะทุกคน ก็ยังไปร่วมกับชาวบ้านเกษตรกรแถวๆนั้น ขออนุญาตกินไปรีวิวไปนะทุกคนอร่อยมากทำให้เกษตรกรแถวๆนั้นเนี่ยไม่ว่าคนที่ผลิตข้าวปลูกข้าวหรือคนที่ผลิตเห็ดเพราะมีไส้เห็ดด้วยหรือว่าคนที่ผลิตปลานะครับก็ทำให้เกษตรกรในละแวกนั้นเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยทุกคน แล้วยิ่งโดยเฉพาะนะตอนนี้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพก็เลยได้เข้าร่วมโครงการไทยเด็ดของกลุ่ม OR ทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้คือขายได้มากขึ้นทำให้ชาวบ้านในชุมชนก็มีรายได้มากขึ้นเรากินแล้วอร่อยอร่อยปะ
อร่อยได้ประโยชน์ได้คุณค่า
เนี่ยฮะผ่านการวิจัยและพัฒนามาแล้วทั้งอร่อยด้วยมีคุณภาพแล้วเรารู้สึกดีไหม
ส่งผลดีต่อสังคม
ใช่เนี่ยฮะตามที่บอกนะครับทุกคนก็คือถ้าหากใครผ่านร้านไทยเด็ดผ่านมุมไทยเด็ดที่อยู่ใน PTT Station แวะเข้าไปอุดหนุนได้จริงๆเขามีหลากหลายอย่างเลยนะแต่อันเนี้ยซื้อมาให้ลองชิมปรากฏว่าจะฝากเดี๋ยวเราก็นั่งกินกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวคุยวางแผนนะฮะทริปลาวกัมพูชาเวียดนามว่าตกลงอะไรจะไปยังไงสุดท้ายมีเวลานะ
หมดน้อยหมดแล้วเนี่ย ไป
ไปได้นะ
ไป
เดือนสิงหาเดี๋ยวเราไปลุยกัน
ไป
ตามนั้นนะทุกคนเราหลอกล่อเพื่อนได้แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอนั่งกินแล้วก็คุยวางแผนรายละเอียดคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อฮะจากนี้กลับบ้าน400 โลแต่ไม่เป็นไรตุนพลังนะ
มันไม่มีหรอกคนขับมาเพื่อกินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องขับรถกลับเลยเนี่ย
อยากกินนะ
มีแต่พี่อะทำนะไม่มีใครทำ
โอ้ผมก็คิดถึงคุณคิดถึงเพื่อนมันหลอกล่อ
เดี๋ยวกัน
ตามนั้น
เดือนหน้า
โอเคฮะทุกคนมีพบก็ต้องมีจากกันแต่เป็นจากกันชั่วคราวนะแล้วกินคือแบบอิ่มจุกมากนั่งคุยกันเพลิน
แทบจะนอนต่อ
ตอนนี้คือ6 โมงเย็นแล้วนะทุกคนคุยกันแบบประเภทว่าไม่ต้องสนใจเลยนะว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่พี่ศักดิ์นะก็มาคุยกับเราด้วยแต่ว่าก็ต้องรับลูกค้าเป็นระยะระยะขอบคุณมากที่ทำอาหารอร่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะเดี๋ยวมีโอกาสไว้มากินใหม่
เดี๋ยวแมตช์หน้าเดี๋ยวเชิญมากินเป็ดย่างที่หากินยากที่สุดในโลก
อันน่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ
และคอนเทนต์หน้าคอนเทนต์หน้า
คลิปหน้าว่าเป็ดย่างที่หากินยากที่สุดในโลกนะจะเป็นยังไงส่วนใคร
เป็ดย่าง
ถ้าผ่านไปผ่านมาแถวบุรีรัมย์นะครับผมหรือว่าคนบุรีรัมย์อยู่ที่นี่แล้วยังไม่เคยมาลองร้านพี่ศักดิ์มาลองดูนะแล้วคุณจะติดใจเหมือนบอล
ยินดีครับยินดีครับ
นะอุตส่าห์หวดมาไม่ผิดหวังเลยรสชาติยังอร่อยเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
ตามนี้ปานเดี๋ยวผมกลับก่อนหวด
โอ้ได้
400 โลพี่
โอเคครับ
ไม่รู้จะไปถึงกี่ทุ่ม
โอเคครับ
ขับมากินกะเพราแล้วขับกลับ
แล้วขับกลับ <laughs> ส่วนเรื่องทริปลาวกัมพูชาเวียดนามเดี๋ยวเราไว้ว่ากันเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมีอะไรมาอัปเดตโอเคดีใจที่ได้เจอดีใจที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกัน
โอเคพร้อม ดูคิวแล้วเรียบร้อย ดูคิวเรียบร้อยดูคิวเรียบร้อยโอเค
โอเค
เละแน่นอน
เสร็จแน่เสร็จแน่เดี๋ยวบอลพาไปทรมาน
โอเคครับ
ตามนั้นบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดี
โอเคพี่สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
bye bye นะจ๊ะน้องดอกคูณ <laughs> เอาเดี๋ยว โอเคกิมมิกชื่อร้านก็ล่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนเนี่ยฮะPTT Station ก็อยู่ตรงนี้ฮะ เติมอันนี้จะเป็นถังที่3นะครับผมว่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าบอลจะถึงบ้านตีเท่าไหร่นะเราคิดว่าไม่4 ทุ่ม 5 ทุ่มแน่นอนนะเราว่าอาจจะตี 1ตี 2ด้วยนะเดี๋ยวว่ากันนะทุกคนก่อนอื่นเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วเดี๋ยวไปลุยกัน เอา95เต็มถังเลยนะครับผม จุกๆครับทุกคน190 บาทนะเต็มถังกันแบบแน่นเปรี้ยเลย ไปทุกคน400 โลอ่ะ ยาวไป วู้ฮู้ พระอาทิตย์ก็จะตกนะทุกคนแล้วฝนก็จะตกด้วยใน GPS เนี่ยฮะบอกว่าเกือบ400 กิโลเมตรนะเราจะถึงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งแต่ว่าโดยปกตินะบอกได้เลยจากประสบการณ์นะ เกิน 5 ทุ่มครึ่งแน่นอนนะทุกคนถ้า GPS บอก5 ชั่วโมงอ่ะเราจะไปถึงประมาณ6 ชั่วโมงครึ่งหรือ7 ชั่วโมงไปนู่นนะแต่เดี๋ยวเราจะหวดยาวๆแบบ non-stop นะจะจอดเฉพาะเติมน้ำมันกับเข้าห้องน้ำเท่านั้นนะทุกคนดังนั้นเนี่ยคาดว่าน่าจะถึงบ้านนะประมาณสักตี 1เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะถึงตี 1หรือเปล่าแล้วจะโดนฝนระหว่างทางหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมไปฮะยาวๆไปครับผมอิ่มแล้วเติมพลังแล้วก็ลุย เมฆฝนก้อนเบ้อเร่อรออยู่ข้างหน้าแล้วจ้า ฝนลงเม็ดแล้วทุกคนแล้วก็ ด้านหน้านะเหมือนฝนน่าจะตกหนักนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราเก็บกล้องก่อนนะพร้อมลุยยังไงผมว่าตลอดระยะทาง300 กว่าโลที่เหลือเนี่ย ต้องเปียกอ่ะไม่ช่วงใดก็ช่วงหนึ่งละ อ่ะไปฮะเราก็ดันมาลุยหน้าฝนด้วยแต่เตรียมพร้อมครับบ่อยั่นอยู่แล้วฝนตกก็ลุย ยังดีนะที่ตกตอนกลับอ่ะถ้าตกตอนมานี่นั่งกินข้าวเปียกๆนี่คงหนาวสั่นสะท้านไปครับลุย
Yeah, I can't even focus on sleeping. You're so pretty, every day I'm thinking.
โอ้ยเมื่อย
Baby, could you help me?
ใกล้จะครึ่งทางแล้วจ้าเข้าสู่ถนนมิตรภาพ
'Cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me.
จังหวัดนคร ราชสีมา
You said that you will love me every night and day. And I promised you that I would do the same. I know.
ทุกคนนะเรายังอยู่ในโซนปากช่องนะ ไปไปมามานี่บอกเลยนะ ดีนะนี่คนนี้เขาเป็นนะถ้าเขาขี่มาประกบแล้วเป็นนะเราไม่รู้หรอกว่าใครเราด่าเปิงเลยเอาจริง อันนี้นะน้องเกม
สวัสดีทุกคนครับ
ถูไถ biker นะชาว biker หลายๆคนก็รู้จักนะน้องเขานิสัยดีไม่เหมือนบอลพาเที่ยวนะบอลพาเที่ยวใครขี่ประกบใกล้ๆมืดๆแบบเนี้ย ผมบอกว่าผมไม่ได้ด่าหรอกผมบอกเฮ้ยไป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 ไม่คุยไม่คุย
อ่า
แต่เมื่อกี้รู้สึกตอนที่ประกบกันน่ะทักทายกันพอเป็นพิธีอันนั้นน่ะเราไม่ติดแต่พอทักทายเป็นพิธีเห็นพอแซงกันลงหลุม
อ่า อ่ะ
เผลอหันมาดูผมแป๊บเดียวลงหลุมเลยอะ เห็นลงหลุมกระเทือนเงี้ยทุกคนคือมอไซค์อ่ะมันอันตรายแล้วบางทีมันต้องดูแล้วมืดๆอ่ะบางครั้งอ่ะเอาเราปิ้นโบกมือทักพอเป็นพิธีนะไม่ต้องถึงกับให้หันไปแล้วคุยไม่ต้องมานั่งสัมภาษณ์กันบนถนนนะมาจากไหนมายังไงแล้วสุดท้ายนะก็เขาคงตามมาแบบระยะไกลๆอ่ะแล้วพอได้จังหวะก็ค่อยหาโอกาสทักทายกันแบบนี้ดีปลอดภัยทั้งคู่ด้วยและปลอดภัยกับเพื่อนร่วมทางด้วย
ใช่
ใครไม่รู้จักถูไถไปติดตามดูนะช่องถูไถไบเกอร์นี่เขาขี่มอไซค์เที่ยวตลอดของเขามีหลายคันด้วย
ขอบคุณมากครับ
มีโอกาสเดี๋ยวเราค่อย collab กัน
จัดไป
เจอกันที่ลาวทีหนึ่งแล้วอันเนี้ยเที่ยวตัวยงเลยกับมอไซค์
อ่าใช่
<laughs> นี่มาจากไหนนะ
มาจากหนองคายครับ
มาจากหนองคายแล้วหวดมาจากหนองคายวันนี้คนเดียว
ใช่ เพิ่งออกมาจากหนองคายประมาณ4 โมง
ชิบหายแล้ว4 โมงนี้4 โมง4 โมงเย็น
4 โมงเย็น4 โมงเย็น
ชิบหายแล้วทุกคน ออกจากหนองคาย4 โมงเย็นมาเจอเราที่ปากช่องทุกคนตอนนี้3 ทุ่มแล้ว
สามทุ่ม
โอ้โหตูนเล็กเหมือนกันส่วนเราก็ไม่รู้จะถึงกี่โมงแวะทักทายกันพอหอมเปล่างั้นไปต่อ
ได้เลยครับ
เดินทางปลอดภัยนะเกม
ได้เลยครับพี่ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเริ่มสนิทคุ้นๆกันผมใครติดตามดูจะรู้ว่าผมชอบเที่ยวคนเดียวผมไม่คุ้นกับใครผมไม่กล้าพาไปใครไปเที่ยวกับผมด้วยเดี๋ยวกลัวทรมาน
ได้
แต่รายนี้ก็ทนอยู่ตามนั้นทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อนะระยะทางของเราเนี่ยเหลืออีกประมาณ180 โลเดี๋ยวไปแวะหาปั๊มเติมน้ำมันแล้วหวดกันยาวๆต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าค่าน้ำมันเท่าไหร่ของเกมก็เดินทางปลอดภัย
เช่นกันครับ
นะครับไว้เจอกัน
ได้เลย
ใครอยากรู้ว่าเกมไปทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาจากหนองคายเนี่ย4 โมงเย็นมาเจอกันตรงนี้โคตรบังเอิญเลยตามนั้นครับผม
ครับพี่
โชคดีบ๊ายบายโอเคไปฮะลุยกันต่อ ลุย
พี่
เพื่อนร่วมทาง biker ทุกคน ฝากบอกไว้นะใครเจอผมระหว่างทางโดยเฉพาะบนถนน หาจังหวะทักทายกันได้แต่ว่าดูให้ปลอดภัยนะผมไม่ได้ยิงแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยไอบอลแม่งยิงเรียกไม่หันคือจะหันทำไมทุกคนรถมันก็เยอะแล้วเรียกให้เราหันเราขอโบกมือทักแค่นั้นพอเราไม่หันขอดูทางดูหลุม เมื่อกี้เจ้าเกมก็ตกหลุมไปแล้ว ตามนั้นทุกคนบนถนนน่ะต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังนะมีสติว่าแล้วก็ไปกันต่อโอ้ พายุฝนมาทุกคน ตอนนี้อยู่ตรงโรงปูนแก่งคอยทุกคน โอ้ ข้ามมาจากจังหวัด นครราชสีมาสู่ สระบุรี พายุ ต้อนรับเลยทุกคน โอ้แม่เจ้า โอ้ยอะไรมันจะตกหนักขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้ยหนาวเปียกยันไข่แล้ว โอ้ยฝนก็ตกหนักอยู่แล้วไม่ต้องเผื่อแผ่ โอ้ยหนาวโอ้ยหนาวทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่PCT Station นะฮะที่ แก่งคอยเนาะ ตอนที่เราอยู่ตรงปากช่องอ่ะทุกคนสถานีบริการน้ำมันเขาปิดนะดีว่าเราได้น้ำมันสำรองนะก็เลยได้เติมไปกับถังนี้ฮะเบ็ดเสร็จเนี่ยตีไปประมาณ40 บาทแล้วกันนะเราชดเชยให้นะฮะเราจะได้รู้ว่าค่าน้ำมันเท่าไหร่บวก40 บาทแล้วบวกตรงนี้นะครับอีกเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปถึงบ้านเราสรุปให้แต่ที่แน่ๆนะจากนี้ถึงบ้านเนี่ยฮะอีกประมาณ160 โลทุกคนโอ้โหหนาวอ่ะแล้วฝนยังหนักนะฮะดูดิโอ้โหพายุทุกคนแต่ยังไงเราก็ต้องฝ่าไปให้ได้นะเพราะว่าเราตั้งใจไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะ กลับไปให้ถึงบ้านนะทุกคนแล้วก็อาจจะถึงกี่โมงกี่ทุ่มเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะไปฮะทุกคนเดี๋ยวฝ่าฝนกลับบ้านกันฝนตกเราก็จะลุย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ไปทุกคนไปลุยกันรับความชุ่มฉ่ำของสายฝน วู้ฮู้ หนาว และแล้วก็มาถึงบ้านนะทุกคนแต่ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งนะเรากลับไปปิดคลิปที่บ้านไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะตื่นมาเพ่นกระบาลเอานะก็เลยนี่ฮะมาปิดคลิปที่ PTT Station วัดลาดปลาดุกนะก็สิ้นสุดการเดินทางนะฮะตั้งแต่ 6:30 นจนตอนนี้นะสรุประยะการเดินทางเนี่ยทั้งหมด18 ชั่วโมงนะฮะกับ800 กิโลนะค่าน้ำมันนะฮะเบ็ดเสร็จนะครับเราเติมจากที่ ตุนไปด้วยนะฮะก็น่าจะประมาณ700 ต้นๆนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะจบไปอีกหนึ่งการเดินทางนะตูดเหล็กแล้วเดี๋ยวไว้รอชมนะครับทริปลาวกัมพูชาที่เรานัดป่านไว้นะจะไปเมื่อไหร่อะไรยังไงไว้ติดตามชมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะรวมทั้งขอบคุณกลุ่ม OR ด้วยนะฮะที่จัดทำโครงการไทยเด็ดนะเพื่อช่วยชุมชนนะฮะกระจายสินค้าไทยเด็ดนะครับไปยังผู้บริโภคทำให้ชุมชนนะฮะชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากรายได้ที่มากขึ้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับออกไปใช้ชีวิตได้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตส่วนผมกลับที่พักไปนอนต่อครับผมบ๊ายบาย